วันนี้เราขับรถ ไปเที่ยวจังหวัดน่านกันนะครับ เราจะไปที่อำเภอนาหมื่นไปชมนี่ครับ วัดบ่อแก้ว เป็นวัดที่สร้างด้วยศิลปะแบบล้านนา พระอุโบสถมีสีขาวทั้งหลังเลย งดงาม วิจิตรด้วยลวดลายแกะสลัก ปูนปั้น ประดับกระจกสีต่างๆ ทางเข้าเนี่ยมีบันไดนาค ทั้งสองข้างเลยนะครับ ดูไปแล้วเนี่ยจะคล้ายวัดร่องขุนที่เชียงราย และนี่คือรอบๆบริเวณวัด อันนี้ก็เป็น พระธาตุบ่อแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่า กันให้ฟัง ว่า พระธาตุตรงนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปชม บ่อน้ำทิพย์ ด้วย แต่ว่าตอนนี้เราจะพา ท่าน เข้าไปในพระอุโบสถก่อนเลยนะครับ นี่คือ พระธาตุบ่อแก้วนะครับ ซึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับบ่อน้ำทิพย์หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เราเข้าไป ในพระอุโบสถ นะครับ ในพระอุโบสถเนี่ย ก็ งดงามอย่างมากนะครับ มีสีขาว แล้วก็ด้านบนเป็นลวดลายแกะสลักดอกบัว แล้วก็เป็น เรื่องราวของพุทธประวัติ สวยมากๆเลยนะครับ ปูนปั้นแกะสลักอาทาสี ดูงดงามมาก มีพระพุทธรูปหลายปาง ถ้าเข้าไปชมแล้วโอ้โหแบบจะรู้สึก มีความสุขและอิ่มเอิบ กับ การได้ชม ภายในโบสถ์ ชมภายในอุโบสถไปด้วยกันนะครับ จะได้เห็น ความยิ่งใหญ่อลังการและความงดงามอ่อนช้อย ของ ภายในโบสถ์นะครับ รูป พุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากมีเวลาท่าน มา ที่จังหวัดน่านจะต้องมาที่อำเภอนาหมื่นแล้วก็แวะชมวัดบ่อแก้วกันนี้นะครับ งดงามมากไหมครับ ด้านบนเนี่ยเป็น แกะสลักเป็นลายดอกบัว บน ด้านบนของโบสถ์งดงามงดงามมากๆจริงๆ เรามากราบสักการะพระประธานในโบสถ์แล้วขอพร ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ตรงนี้ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่ สวยมากเป็นธรรมาสน์ นะครับสวยมากๆเลยแกะสลัก ลายแบบ ทางเหนือ ผสมพม่าอันนี้เป็นด้านหลังนะครับเป็นด้านหลังของพระอุโบสถเป็นทุ่งนาก็สวยงามมากๆทีเดียวเป็นจุดเช็คอินที่สามารถถ่ายรูปแล้วดูวิวแล้วแบบสบายใจตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่า บ่อน้ำทิพย์ซึ่งมีประวัติความเป็นมาว่า เอ่อมันจะมีปรากฏการณ์อัศจรรย์ที่ทุกวันพระจะปรากฏดวงแก้วลอยออกมาจากบ่อภายใน วัดนะครับแล้วก็ส่องแสงไปทั่วสร้างความศรัทธาให้กับพระสงฆ์และชาวบ้านจึงได้สร้างพระเจดีย์ ครอบบ่อน้ำเอาไว้ก็คือพระธาตุบ่อแก้วที่เราให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้เชื่อมต่อกันก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็คือ วัดบ่อแก้วอำเภอนาหมื่น เป็นไงครับ เห็นคลิปนี้แล้วชอบไหมครับถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยและผู้ที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ สวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปนี่หน้าวัดนะครับแล้วก็นี่หน้าโบสถ์สำหรับวันนี้พาเที่ยวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ